สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่ๆน้าๆและผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมา ดักหนูครับ ไม่ได้ทำคลิปดักหนูมานานละ FC บอกว่าอยากดูคลิปอยากดูผลงานก็วันนี้ก็จะลองมาดักดูครับ เป็นคลิปแรกนะครับ ของฤดูกาลนี้ครับ คือ ข้าวก็เพิ่งเริ่มเกี่ยวนะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังผมยาวไปนู่นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมี หนูหรือเปล่านะ ผมก็ยังไม่แน่ใจ ส่วนอุปกรณ์ที่ผมมาวันนี้ครับ เตรียมมา ด้วงดักหนูครับ อันนี้ก็ใช้มา อาจจะนานประมาณ2 ปีกว่า ปีนี้ปีที่3แล้วครับ ด้วงดักหนู ส่วนหัวเชื้อที่ผมใช้อยู่ก็คือนี่ครับ หัวเชื้อดักหนูบ้านทุ่ง ครับ วันนี้พกมา2 ขวดเลยครับ ครับ เตรียมมา2 ขวดเลย ครับด้วงดักหนู บรรณาก็ สลิงเส้นใหญ่ ลวดกระเดื่องเส้นใหญ่ดีครับใช้มา2 ปีละ แต่ยังร้อนอยู่นะ แต่เราค่อยๆเดินไป นะครับหมายอยู่นู่นก็มีนะครับ หมาย ยาวไปข้างหลังผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดักกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวจะค่ำซะก่อน ไป เราไปดักกันเลยดีกว่าครับ ครับเดี๋ยวผมจะดักตรงนี้ครับหลังหนึ่ง นะครับ ครับ จะดักตรงนี้หลังครับ สองหลังแล้วครับเดี๋ยวผมดักอีกหลังหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปดักต่อนะครับ จะไม่ทำคลิปต่อแล้วมันกลางแดดกล้องร้อนครับอุณหภูมิขึ้น เดี๋ยวผมดักมาอีกหลังนึงครับ นี่ครับผมให้ดูขุยครับ นี่ครับขุย หนู ครับเดี๋ยวผมจะดักไม่ขุย หลัง เดี๋ยวผมก็จะดักต่อไปเรื่อยๆครับแต่ว่าผมจะไม่ทำคลิปแล้ว กล้องอุณหภูมิร้อนครับ นี่ครับผมดักไปตรงนี้หลังหนึ่ง มันเป็นทางเดินอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวไปดักกันต่อครับ ครับเป็นคุย ครับ รอยคุยเมื่อคืนนี้ครับ โอเคเดี๋ยวไปดักต่อนะครับผมจะไม่ทำคลิปละ กล้องอุณหภูมิความร้อนขึ้นครับ สวัสดี FC พี่ๆนาๆทุกๆท่านครับวันนี้ผมก็จะมา ดูด้วงดักหนูที่ดักไว้เมื่อวานตอนเย็นครับ ที่ทำคลิปไว้ ครับอากาศเช้าๆกลางท้องนา เสียงนกเสียงกาแล้วก็มีเสียงตามสายด้วยครับ ก็รบกวนนิดหน่อยครับเสียงดังนิดหน่อย ตอนนี้ก็เวลา6 โมงแล้วครับ เช้าๆอากาศเป็นสบายๆกลางทุ่งนา ครับเพื่อไม่เสียเวลาเราไปดูด้วงดักหนูกันเลยดีกว่าครับว่าจะ มีผลงานหรือเปล่าจะหมานไม่หมานครับ เราไปดูกันเลย ครับดูหลังแรกเลยครับ หลังแรกลั่นหรือไม่ลั่นครับ หลังแรกไม่ลั่นครับ ถ้าหลังแรกไม่ลั่น หลังที่สองจะเป็นยังไง หลังที่สองก็ไม่ลั่นครับ หลังนี้เป็นยังไงเอ่ย ลั่นไหมเอ่ย หลังนี้ลั่นฟาวครับ ยางอ่อนนั้นเนี่ยผมว่า ลั่นฟาวครับหลังนี้ หลังที่3ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังถัดไปครับ หลังนี้ก็ไม่ลั่นครับ เอาครับ ไปลุ้นถัดไปครับ หลังนี้ล่ะ ลั่นไหมเอ่ย หลังนี้ก็ไม่ลั่นครับ ผมดักไปคู่ๆกันนะครับ ตรงนี้หลัง เป็นไงเอ่ย ไม่ลั่นอีกเหมือนกันครับ ครับ สี่หลังแล้วครับ ยังไม่ลั่นเลยลั่นฟ้าไว้หลังห้าหลังลั่นฟ้าไว้หลัง โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นต่อครับ หลังนี้เป็นยังไงเอ่ยมีตัวหรือไม่มีตัว อึ๊บ ไม่ลั่นอีกครับหลังนี้ หนูไม่ออกหรือเปล่าทุ่งนี้ครับ ไปลุ้นต่อครับ หลังนี้ล่ะ จะลั่นไหม ไม่ลั่นอีกครับ นี่ครับ หลังนี้ก็ไม่ลั่นครับ หลังนี้เป็นยังไงเอ่ย หลังนี้ ก็ไม่ลั่นอีกครับ โอ้ยไม่มีหนูซะแล้วมั้งครับทุ่งนี้ หนูหมดตัวแล้ว ครับหลังนี้ดูซิว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมีตัวหรือเปล่า อ้าว มีแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับโอ้โห ตัวใหญ่ครับนี่ สวยสวยสวย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ครับ นี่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 ได้แล้วได้แล้ว ตัวใหญ่ครับ คืบกว่าครับ กกหางครับ ใหญ่จริงใหญ่จริง นี่ใหญ่ครับ เอาไปลุ้นต่อครับ นี่เป็นยังไงเอ่ยหลังนี้ ไม่ลั่นครับ หลังนี้ไม่ลั่น ตักไปตรงนี้อีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้ก็ไม่ลั่นครับ ครับผลงานวันนี้ก็ได้1แต้มครับกับด้วงดักหนูบ้านนาหัวเชื้อดักหนูบ้านทุ่งครับผมแต้มใหญ่ๆครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จบไปแค่นี้นะครับกับหนู1แต้มครับตัวใหญ่ๆ พอได้กินครับ